ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ ผมก็พาท่านผู้ชมครับมายกยอครับนี้เป็นยอตัดต่อนะครับก็เป็นท่อนนะครับ สามารถมาประกอบได้ครับตัดออกแล้วก็ต่อให้มันสั้นเป็นท่อนนะครับ ก็ เพื่อการพกพาสะดวกเดินทางนะครับผม วันนี้ก็7 ศอกครับผมยอหลังเดิมครับ ใช้ตะข่ายยอ4 เซนนะครับวันนี้ก็มาที่ คลองวัดลาดสามัคคีครับอยู่ในเขตอำเภอสองพี่น้องนะครับ ก็นะครับยอ ก็คลองนี้ก็มีปลาอยู่นะครับเคยมาตกอยู่นะครับ มาลองดูครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้เยอะแค่ไหนครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทางนู้นก่อนนะครับ ก็ยกไล่มานะครับมา ถึงจุดที่เราอยู่ครับก็เลยไปข้างหลังนู่นนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตรงนี้เลยครับผม มาลุ้นกันเลยครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับวันนี้ 3ตัวเลยครับผม อันนี้ครับ ครับยกต่อครับ อีกตัวอีกป่ะครับ ตัวเล็กๆครับ ปล่อยมันไปครับ ครับเราก็ จะย้ายไปเรื่อยนะครับ ย้ายไปทางนู้นครับผม ยกครับ โอ้โหครับโอ้โหครับหลายตัวครับ นี่ครับนี่ครับ3ตัวครับ ปลานิลนะครับ ก็จะย้ายตามคลองไปเรื่อยๆนะครับ ยอ4เซน7ศอกครับยอตัดต่อนะครับ ก็ ถูกปีอยู่นะครับมาคลองนี้ปลานิลครับ มีหรือเปล่าครับ ยกครับ นี่ครับย้ายไปเรื่อยครับ ยกครับ มีตัวป่ะครับ โอ้โหโอ้โหครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสามครับผม สามแต้มครับ บางทีมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ มาคนเดียวครับลำบากมากครับเดี๋ยวจะย้าย ขากล้องไหนจะยกยอครับ นี่ครับสามตัวเก็บครับผม ครับใส่แดดเดียวครับ ปลานิลผ่าหลังตากแดดครับผม อึ๊บมีตัวไหมครับเอาหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับสองสามโอ้โหตัวหนึ่งรอดครับ สองตัวครับ ใส่แดดเดียวเลยครับนี่ครับ รุ่นต่อครับรุ่นต่อครับ หมานๆครับเมื่อนี้ ยกครับ มีอีกป่ะครับ อุ้ยมีครับมีครับมีครับอ้าวสองตัวครับผม นี่ครับ สองตัวครับ ครับแต่เราขยับไปนู่นนะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ตามคลองยาวตามคลองมาเลยครับ มีตัวป่ะครับ สองครับผม ลูกปลานิลครับอุ้ย รอด ตัวนึงครับ หมุนกันต่อเลยครับ อึ๊บ มีตัวหรือเปล่าครับโอ้น่าจะมีตัวใหญ่ครับ โอ้ย ไม่มีครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับอึ๊บ โอ้ยหนึ่งตัวแล้วครับ มีสองตัวครับ ใส่แดดเดียวครับปลานิล โยกครับ อุ้ยติดไม้ครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ มีตัวป่ะครับ ครับมีครับนี่ครับสองตัวครับผม ปลานิลครับ ใส่แดดเดียวครับ ครับใส่แดดเดียวครับผม ผ่าหลังตากแดดครับ หลุนต่อครับ มาครับหนึ่งครับ สองสามครับ ใส่เล็กก็เอาครับ ทอดครับทอด กรอบๆกินได้ทั้งตัวครับ อย่าไม่หน่อยครับยกครับผม ได้ตัวนึงครับ ปลานิลครับ ปลานิลน้อย ตรงนี้บ้างครับ ยกครับผม เอาใหม่ครับ ครับตรงนี้มาครับ โอ้ยสามครับผม สามตัวเลยครับ นี่ครับ เก็บครับเก็บครับ ใหม่ครับ ยกครับ หนึ่งครับโอ้โหติดด้านนอก อ้าวโหนี่รุ่นเล็กครับ รอดหมดเลยครับผม อุ้ย รอดหมดเลยครับ เล็กจนรอดครับ4 เซน ปล่อยไปครับตัวเล็ก เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ รอดก็ไม่เอาครับ เพราะมันหลุดไปแล้วครับเอาไม่ได้ อีกทีครับ โอ้รอดไปแล้วครับรอดแล้วครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้บ้างครับ ต้นไม้นี่ครับมาถึงรถตรงรถเราจอดแล้วนะครับ เหนื่อยเหมือนกันครับผมยกยอครับ สุดยอดเลยครับเดินลุยน้ำเลยครับมันเหนื่อยครับ ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ มาถึงตรงนี้นะครับถึงจุดที่เราจอดรถแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า นะครับระยะจากตรงนู้นนะครับหน้าประตูน้ำนู้นนะครับ ครับมาถึงจุดนี้ได้แค่ไหนครับผม คือเราเดินลุยน้ำมายกมาเรื่อยนะครับก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ เรามาดูครับว่าได้เยอะแค่ไหนครับมาแล้วครับ ฝั่งด้านอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับ ผลงานครับ มีแกลลอนน้ำ ที่ขวดน้ำอยู่ครับ มีปลานิลครับนี่ครับ ใส่แดดเดียวครับผ่าหลังตากแดด ครับเดี๋ยวเราจะแช่กระติกไว้นะครับ ปลานิลนี่เน่าเร็วมากครับ ครับ ได้อยู่โลกว่าๆครับ ใส่ ได้หอยด้วยครับนี่ระหว่างนั่งรอผมก็มือลูบๆคลำๆไปครับ หอยขมตัวเบิ่มเลยครับนี่ครับ เอาครับได้อะไรก็เอาครับได้หอยได้ปลาเอาหมดครับผม ครับเดี๋ยวเราจะลุ้นทางนู้นนะครับ ก็ผมจะไม่ลุยน้ำไปเรื่อยๆครับผมจะเดินนะครับเดินบนข้างบนแล้วก็ ค่อยลงไปยกเอาเป็นช่วงๆไปนะครับเพราะว่า นี่ก็ บ่ายกว่าๆบ่าย 3แล้วครับ เมฆฝนก็เริ่มมาแล้วครับผม นะครับทางก็ถ้าฝนตกนี่เราออกลำบากเลยครับเป็นดินเหนียวครับ เราขยับเป็นช่วงๆไปนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับว่า จะได้กี่ตัวครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้เลยครับผม คงอีกสัก 2-3 ทีครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ลุ้นด้วยครับเพราะว่า นี่ก็แดดร้อนกลางแดดครับเดี๋ยวโทรศัพท์เราจะร้อนเกินไปครับจะถ่ายทำไม่ได้ครับผม ก็มาลุ้นตรงนี้ครับหน้าท่อจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ครับไปครับลุ้นครับตรงนี้มีหรือเปล่าครับผม มีตัวป่ะครับ ว้าวว้าว โอ้ยมาครับสองตัวครับนี่ครับ สองตัวครับ ไปอย่างเดียวครับ ครับเดี๋ยวผมก็ จะถ่ายทำอีกสัก ช็อตหนึ่งนะครับก็ เอาตรงนี้ครับเสาไม้นะครับก็คงจะหยุดถ่ายทำก่อนนะครับ แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยกต่อไปนะครับ ยกไปตามคลองนู่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับว่า จะได้เยอะแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวจะยกจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่จะถ่ายทำนะครับแล้วก็ ผมจะยกต่อไปนะครับค่อยกลับ มาดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนครับผม ไปกันเลยครับ ยกครับมีตัวป่ะครับ โอ้มีตัวครับมีตัวครับโอ้โหครับโอ้โหครับ สวยครับ ครับปลานิลครับ ครับ ปลานิลครับสองตัวครับ สักครั้งครับผม เดี๋ยวผมก็จะยกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยดูผลงานทีหลังนะครับ จะหยุดถ่ายทำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแดดมันร้อนครับโทรศัพท์เรา ตากแดดรับไม่ไหวครับ คือไม่มีตากล้องนะครับ ถ่ายทำคนเดียวครับผมจะลำบากนิดนึงครับ เบาครับ ครับก็ ไปยกฝั่งนู้นกลับมาแล้วครับผม ก็ผลงานนี่ครับ กลับได้ ตัวสวยๆมา2ตัวครับฝั่งนู้น ครับ ก็ได้อยู่ครับสัก2 โลครับ แล้วก็ นี่ครับอันนี้ฝั่งทางนี้ครับผม ฝั่งทางประตูน้ำเลยครับ ก็เดี๋ยวเทรวมกันเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ รวมกันก็ได้อยู่ครับประมาณสัก 3-4 โลครับผม ก็จากบ่าย 2ครับ ตอนนี้ก็4 โมงเย็น ครับไซส์สวยๆมีครับผม ปลานิล นี่ครับ ไซส์นี้ก็อยู่ราวๆ3 ตัวโลครับ วันนี้สวยๆยกยอ ตัดต่อนะครับ ยอ แยกชิ้นส่วนครับเพื่อ พกพาสะดวกครับเดินทางสบายครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับช่องวิธีทำกิน channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็หาปูหาปลาครับตกปลาบ้างยกยอบ้างครับ หว่านแหดักตะข่ายครับ ตามวิถีชุมชนครับผม ครับท่านผู้ชมที่นะครับสนใจยอนะครับก็ โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนนะครับอยากได้คันยอ ตัดต่อนะครับ ก็โทรมาถามได้นะครับ บางที มันก็ อธิบายยากครับต้อง โทรมาถามเลยนะครับผม จะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับวันนี้ก็ คงจะพอแค่นี้ครับผม คงจะกลับบ้านครับ ยกยอนี่เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยมากครับ ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ